ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งคลิปก่อนนะคะคุณพี่ก็บอกว่าให้แอดมาหา ราววันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะวันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วนะคะกลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะก็เลยมาตามตัวเลขของน้องแจ๊สไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าน้องแจ๊สนะคะเขียนตัวเลขให้คุณพ่อแล้วนะคะวันนี้แอดก็เลยมาตามตัวเด็ดๆจากน้องแจ๊สไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยนะคะวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านน้องแจ๊สนะคะ บรรยากาศวันนี้ช่างก็มา ทำบ้านนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อน้องแจ๊สสวัสดีค่ะ จ้าอ๋อเป็นยังไงบ้างเนาะน้องแจ๊สเขาบอกตัวเลขหรือยังคะ
ได้ข่าวว่าเขาบอกแล้วครับ
อ๋อเขาบอกแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
ใน ตัวเดิมนั่นแหละ ที่เขาเคยเขียนบอกนั่นแหละที่เคยออกข่าวไปนั่นแหละที่ออกไปแล้วนั่นแหละ
เขา อ๋อ อัน อันนี้เขาก็เขียนให้อีกแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี เขารอคอยตัวเลขน้องเจษมากเลยค่ะคุณพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะโอ้ยเขาก็อยากจะโชคดีเนาะก็ความหวังของแอดกับ เอฟ ซี ก็อยู่กับน้องเจษแล้วก็ คุณพี่เนาะ
ครับผม
เนาะจะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะในงวดนี้เนาะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
วันนี้มาไม่ทันเลยเนาะ
มาไม่ทันน้องเจษไปโรงเรียนแต่เช้าแล้ว
ไปโรงเรียนเพราะว่าแอดก็ไปกรีดยางเพิ่งเสร็จไอ้แปดโมงครึ่งแปดโมงสามสิบเนาะ โอ้ยวันนี้กรีดยางช้ามากเลยกว่าจะเสร็จ กะว่าจะมาหาน้องแจ๊ดแต่เช้าพอพอดีกรีดยางไม่ทันเสร็จค่ะ ก็เลยมาคุยกับคุณพ่อแทนก็ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็จดตัวเลขให้พ่อเนาะ
ครับผม
อ๋อค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปไหนเนาะ
ไปวัดครับ
อ๋อเพราะว่าวันพระคุณแม่ไปทำบุญตักบาตรเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะไหนน้องเจษเขาเขียนตัวไหนคะคุณพี่
อย่าไปหาดู
อ๋อ
เขาเขียนไว้ให้ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ ทุบส้นฟ้าไฟอันนั้นส่วน ไหนอันนี้คือลายมือของน้องเจษเองเนาะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขของน้องเจษนะคะ เขาเพิ่งเขียนให้เมื่อเช้าบอก อ๋อเนี่ยนะคะเขียนตัวเลขให้คุณพ่อนะคะ แปดศูนย์หกนะคะกับสี่เก้าห้านะคะ
เต้า
สี่เก้าห้าคือตัวเก่างวดก่อนที่ยังไม่ออกนะคะโอ๊ยทำไมแสงมันไม่ค่อยชัด อืม เนี่ยนะคะ แปดศูนย์หกคือตัวใหม่นะคะ แล้วก็สี่เก้าห้าคือ เลขเก่าของงวดก่อนที่ยังไม่ออกนะคะ คือเขาให้มาสอง ชุดนะคะสามตัวสองชุดในงวดนี้นะคะ แปดศูนย์หกนะคะแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหกหกแปดแล้วก็ ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ สี่เก้าเก้าสี่เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าน้องเจษเขาก็น้องเจษเขาฝันบอกคุณพี่
ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเขาเขียนให้อย่างนี้เองไม่ได้
อ๋อคือเขายังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังใช่ไหมคะ
ไม่ได้เล่าอะไรฟังเลย
อ๋อ
เขาเขียนให้ ตากับแม่เขาอย่างนี้เลย
อยู่เขาก็เขียนให้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้เล่าฝันให้ฟังเนาะ
ครับ ยังไม่ได้เล่า
ว่าเขาได้ตัวเลขมาจากที่ไหนเนาะ แต่แต่ก็ยังดีเนาะที่เขาเขียนให้เนาะ
ครับ
ก็เอาตามเขานี่แหละเนาะ
ตามเขากันครับ
ใช่เพราะว่าโอ้ย เอฟ ซี เขาเราคอยกันเยอะมากอ่ะคุณพี่ อ๋อ คือเขาเขียนให้ใครด้วยคะคุณตาบอก
คุณตาคุณตาก็มี ยาย ในหมู่บ้านเลยเขาไปบอกตรงนั้นเลย
อ๋อคือ
ยายยายเอียบเนี่ย
อ๋อเขาไปบอกป้าจันเนาะยายเอียบคือคือป้าจัน เขาไปบอกตัวเลขกับป้าจันเนาะเขียนตัวเลขให้เนาะ
นั่นแหละแม่เขาในนั้น
โอ้ยสงสัยน้องเจษนะแจกโชคแน่ๆเลยเพราะว่า เขาไปเล่นตามหมู่บ้านแล้วก็ไปบอกตัวเลขกับคนในหมู่บ้านเนาะคือป้าจันเนาะที่เขียนตัวเลขให้เนาะ แล้วก็คุณตาคุณตา คุณตามานี่ก่อนคุณตา
อืม
ได้ข่าวว่าน้องเจษเขาเขียนตัวเลขให้คุณตาด้วยบอก
ครับเขาเขียนไม่รู้แต่ว่าเขาว่าไปเขาทำมืออย่างนี้หยุดก่อนว่าอย่างนี้เขาเขียนเลขให้
อ๋อ
เขาว่า
ค่ะค่ะ
อ๋อไหนดินสอเขาว่าเอาดินสอมาเขาจะเขียนให้แต่ไม่รู้เลย
คือ แต่ว่าคุณตาไม่ได้ถามไม่ได้ขอ
ไม่ได้ถามไม่ต้องไปถามเขาว่าเขาให้เอง
โอ้ยสาธุสาธุเนาะคุณตาเนาะโอ้ยอยากจะถูกเนาะ
เออ เออเขาให้เองแต่ว่าตาไม่รู้เลยเขาบอกว่าหยุดก่อนตา
อ๋อค่ะค่ะคุณตา
เขาเขียนให้ เออตาไม่รู้เลยว่าเออเลขอะไรไม่ได้ถามมาเลขอะไรอะไรเขาเขียนให้
อ๋อเขาเขาเขียนให้ของเขาเองเนาะ
เออของเขาเอง
อ๋อสงสัย
ไม่รู้ว่าเออ
ไอ้น้องเจษเขาเอาโชคไปให้คุณตาเนาะ
อืมนั่นแหละ
คุณตาอย่าลืมซื้อนะคะคุณตา
เออ เออตาไม่ลืมแล้วเพราะว่าตาในพาทาหลายครั้งแล้ว
แล้วงวดก่อนได้โชคกับน้องเจษไหมคะ
มันได้โชคแต่ว่าเขาบอกมาตรงๆเลยมันได้ซื้อ เขาเอาไปตัดหญ้าให้วัวเออ
อ๋อน้องเจ็ดก็บอกตัวเลขใช่ไหมคะ
อืมชุดนี้ชุดนี้เขาบอกว่าเขาทำมืออย่างนี้ก็ว่าหยุดก่อนตาเขาเขียนให้ไม่รู้เลย
อ๋ อ คือเขาไปยืนขวางหน้ารถเนาะ
เออขวางเออหน้ารถ
ให้คุณตาหยุดก่อนหยุดก่อนอ๋อทีแรกคุณตาก็จะไปตัดหญ้าให้วัวเนาะ
เออหยุดก่อน ตัดหญ้าให้วัว
เขาก็ไปยืนขวาง
ยืนขวาง
บอกให้หยุดก่อน
เออหยุดก่อนทีนี้เขาเอามาดินโซมีไหมเอามาตาให้ดินโซหาให้เขาเขาเขียนให้เขาไม่ได้ถาม
อ๋อ โอ้ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ เขาเขียนตัวไหนเนาะคุณตา
เออ เออ
ให้ตัวไหนคะ
เออเมื่อกี้อะเลยเมื่อกี้แหละเดียวกันติดติดกันเรียงกันเลย
อ่ะคุณตาไหนที่เขากระดาษที่เขาเขียนให้นะ อันนี้นี่รถซาเล้งคู่ใจของคุณตาเนาะ
นี่นี่ของตาอันนี้
ซาเล้งคุณตาจะไปตัดหญ้าให้วัวนะคะ
อืม เออตัดหญ้า เออเขาเขียนให้
พอดีน้องเจ็ด
เอออันนี้อันนี้เขา
ไปยืนขวางหน้ารถนะคะ
เอออันนี้เอาดูอันนี้เขาเขียนให้ตาเขาคูณให้อีกเอาตัวนี้ก็ได้
อ๋อ เขา โอ้น้องเจ็ด
นี่นี่เขาเขาคูณให้เลยอันนี้ตาไม่ได้ถาม
โอ้เขาเขียนปากกาสีแดงด้วยเนาะ
เออ
อันนี้คือเขาเขียนตัวเก่างวดก่อนเนาะ
เออตัวเก่าเขาเขียนให้
สี่เก้าห้านะคะ อันนี้คือลายมือของน้องเจ็ดนะคะ
เออเขาคูณให้อันนี้อันนี้เขาให้ ไม่ได้ถามเขา
อ๋อ แล้วตัวใหม่เขาไม่ได้เขียนให้บอก
เออไม่ได้เขียน
อันนี้คือเขาเขียนแต่ตัวเก่าให้เนาะ
เออตัวเก่าให้เออเขาหยุด
โอ้หรือว่าจะมาตัวนี้เนาะ
ไม่ได้ถาม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ถามเนาะอยู่ๆเขาบอกเองเนาะ
เออไม่ได้เออเขาบอกเองอันนี้เขา
แบบแบบนี้แหละคุณตาเลขจะแม่นนะไม่ต้องถาม
เอออันนี้เก่าไอ้พ่อ
อยู่ๆให้เขาบอกเองเนาะ
เออ
โอ้ยสาธุเนาะ
อันนี้ตามไม่ได้ไม่ได้ถามเขาว่าหาเลขอะไร
ค่ะ
เออ
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูชัดๆอีกรอบนะคะ
เออ เออ
สี่เก้าห้านะคะ
เออนี่
น้องเจ็ดเขียนให้คุณตานะคะ
เขาคูณให้อีกนะ
โอ้ยคูณให้อีกสามสิบคูณสามสิบกลัวว่าคุณตาจะพลาดเหมือนงวดก่อนเนาะ
เออจะพลาดหรอกเขาเขียนอย่างนี้แหละตามไม่ซื้อ
อ๋อ งวดก่อนก็เขียนให้ไม่ซื้อ
เออคุณ คูณให้อีก
โอ้ยเสียดายเนาะงวดก่อนไม่มีดวงเนาะ
โอ้ ยไม่มีดวงแต่ไม่มีดวง
โอ้ยงวดนี้ขอให้มีโชคด้วยกันเนาะคุณตาเนาะเอฟ
เออนะ
ซี ด้วยเนาะ
เออให้มันถูกเออแล้ว
ค่ะคุณตาโอ้ยเสียดายจริงๆเลยเนาะ
อืมอันนี้เขาคูณให้อีกเหมือนเดิม
อ๋อ
เขาคูณแต่ก่อนก็ไม่ได้ซื้อ
จัดไปร้อยคูณร้อยตา <laughs> ร้อยคูณร้อยแล้วเนาะตาเนาะจะได้มีตังค์
โอ้เออ เออ
ทำบุญแล้วก็เนาะ
นั่นแหละ
จ้า อ่ะคุณตาเก็บไว้ดีๆอย่าลืมซื้อล่ะ
เออนั่นแหละ นั่น อันนี้เขาเขาคูณให้หมดแต่ก่อน
<laughs> อ๋อค่ะค่ะคุณตาขอให้โชคดีนะคะคุณตางวดนี้นะคะ
เออครับครับเออสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วคุณพี่ฝันหรือยังคะงวดนี้
ฝันนะครับฝัน
ฝันเมื่อไหร่เนาะ
เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อฝันเมื่อคืนใช่ไหมคะ ฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
ฝันว่าเนาะลูกชายผม นอนแก้ผ้าครับ
น้องเจษนอนแก้ผ้าในความฝันนะคะ
ครับ ในความฝัน
อ๋อแล้วจะแค่นั้นบ่ อ๋อ แล้วจะตียังไงอ่ะทีนี้
คือน่าจะเป็นมาคล้ายๆกับตัวเดิมตัวเก่านั่นแหละเขาตีนะ
อ๋อ คือถ้าฝัน เห็นว่าแก้ผ้าคุณพี่ก็มั่นใจตัวเก่าเนาะ ตัวเก่าที่เคยให้ยังไม่ออกเนาะ
ตัวที่เรานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่ตอนนี้น้องตอนนี้เห็นน้องแจ๊ส นอนแก้ผ้า
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่ว่าว่าตีครับอะไรคิดว่าน่าจะเป็นเลขเก้าคนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่ออกนะ
อ๋อ คุณพี่ก็มีลางสังสังหรณ์ว่าน่าจะมาตัวเก่าสี่เก้าห้าที่ยังไม่ออกเนาะ อ๋อ คือคุณพี่มั่นใจตัวนี้ใช่ไหมคะ
บ้าน
ถ้าฟันแบบนี้นะ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าตัวเก่าตัวใหม่ก็ต้องซื้อทุกตัวนั่นแหละ
แต่ตรงนั้นเราต้องซื้อทุกตัวแล้ว
ตัวใหม่ก็แปดศูนย์หกเนาะ
ศูนย์หกนี่
ค่ะค่ะแปดศูนย์หกตัวเก่าคือสี่เก้าห้านะคะ ก็ถือว่า ฝันดีเนาะไม่ต้องไปตีตัวเลขหรอกเนาะเพราะว่า
ไม่ต้องไปตีตัวเลขบอก
เอาเลขของน้องแจ๊ดนี่แหละเนาะ สองชุดสองประตูเนาะโอ้ไม่ใช่สองชุดสามตัวเนาะสามตัวสองชุดนะคะ
นั่น นั่นแหละ
อ๋อ
มันชื่อนี่นะจะดูสักให้เพื่อนดูสา
เออเด็กสราดเกทายังหน้าเนาะฝันว่าแก้ผ้าเนาะ
เราอยู่คิดยกเรื่อยเรา แปลเอาช่วยตีเอา
อ๋อคุณพี่บอกว่าช่วยกัน
เออ ตีเอา
ตีความฝันนะคะคุณพี่ฝันว่าฝันเห็นน้องแจ๊ดนอนแก้ผ้านะคะ เปลือยหมดเลยเนาะ
เปลือยหมดเลย
อ๋อ แต่ว่าคุณพี่มีความมั่นใจว่า
ตัวที่ตัวที่น้องแจ๊ดบอกนะ
ยังไง อ๋อคือ
ในสอง สอง สองสอง สองสองตัวเลขนั่นเลย
อ๋อคือคุณพี่ก็มั่น
สี่เก้าห้าสี่เก้าห้ากับแปดศูนย์หกเองนี่เดี๋ยวตีกลับนะฮะคิดหาเออติดตามตามพอนี่เมื่อแต่มาก็
อ๋อ อ๋อ ก็คือ คุณพี่ก็มั่นใจตัวเลขของน้องเจษเนาะว่างวดนี้มีลุ้นต่อเนาะ
มีลุ้นต่อ
มีลุ้นต่อนะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่รอคอยตัวเลขของน้องเจษในงวดนี้นะคะตัวใหม่คือแปดศูนย์หกนะคะ ตัวเก่านะคะสี่เก้าห้านะคะโอ้ยทำไมพูดไปขนลุกไปเนาะคุณพี่ดูอะแอดนะ สงสัยจะโชคดีไปกับน้องเจษละมั้งงวดนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยจริงๆเลยคุณตาเนี่ยนะ
ครับ
พี่ฟันธงตัวเลขอีกรอบค่ะ
ผมคิดว่าอยู่ในตัวเลขตัวเดิมที่น้องเจษบอกนั่นแหละครับ
ค่ะค่ะบอกชัดๆอีกรอบค่ะตัวไหนเนาะ
สี่เก้าห้ากับแปดศูนย์หกนั่นแหละครับ
สี่เก้าห้ากับแปดศูนย์หกเนาะ อุ้ยสาธุสาธุขอให้เข้าเนาะ
คือในในใน
เจ้าที่เจ้าทางเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ขอให้ แฟนๆของละอองนี่แหละ
เอฟ ซีช่องละอองเนาะถูกเนาะ
เอฟซีช่องละอองนี่แหละครับ ให้มี
ค่ะ
ได้ได้ได้กับความฝันของน้องเจษได้ได้กับความ ฝัน ที่น้องเจษบอกนะ
ค่ะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี กับแอดก็รอคอยความหวังจากน้องเจษและก็คุณพี่ค่ะ
ครับ ครับ
อยากจะโชคดีไปด้วยกันค่ะในงวดนี้เนาะ
ครับผมก็
ค่ะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขเข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ